ครับนี่คือบรรยากาศในมุมน้ำเงินนะครับ โดยมีหนุ่มมักกะดีนะครับเจ้าของสีเสื้อ คอยเทรน แล้วก็คอยบอกให้ทางด้าน โล่เงินหนุ่มมักกะดีนะครับ ตอนนี้เป็นรองประมาณ 5-4-3-2 นะครับหมด1ยกหมดยกแรกนะครับ นี่ครับทีมงานหนุ่มบางกะดีครับ ทีมงานฝ่ายแดงกันบ้างนะครับ นี่ครับ ไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับ ก็มีทีมงานสวัสดีครับ แวววาววาว แพรวพราวนะครับแล้วก็ ทางด้านเพชรมรกตเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ ดูที่มุม นี่ครับบรรยากาศหลังหมดยกแรกนะครับ ต่อไปขึ้นยกที่2นะครับ นี่ครับฝ่ายน้ำเงินเดินเตะขาเจาะยาง ครับ ฝ่ายแดงก็ไม่ยี่ละนะครับไม่กลัวแล้วครับ เดินเข้าหาครับต่างคนต่างปักหลักแลกกันอยู่กลางเวทีโอ้โห โล่เงินเตะเจาะยางนะครับ กรรมการแยกออกมานะครับ ฝ่ายแดงยังเป็นฝ่ายเดินลุกไล่เข้าหานะครับ ไก่ป่าพอวิเศษยิม ส่วนน้ำเงินโล่เงินหนุ่มบางกะดี โอ้โห เสียงเป็นเสียงกันนะครับ นี่ครับ ไอ้ ฝ่ายแดงจะได้ลอยได้ใหญ่กว่านะครับ นี่ครับยกที่2นะครับ กำลังเข้มข้น โล่เงินยังเป็นฝ่ายเตะเจาะยางครับ ไก่ป่าไม่สน เดินเข้าหา ครับเป็นฝ่ายเดินลุกไล่เข้าหาครับไก่ป่าฝ่ายแดง นี่ครับ โอ้โห แข้งกับเข่าใครจะแน่กว่ากันนะครับ แข้งกับเข่าเหลือเวลาอีก1 นาทีในยกที่2นะครับ ไก่ป่าเดินเข้าตีเข่า โล่เงินก็ยังเตะซ้ายเจาะยาง ไก่ป่าของคอตีเข่า เด้งตีสวยงาม ครับนี่ครับทั้งคู่ปักหลักกันกลางเวที นี่ครับโอ้โห ต้องบอกว่าสมราคาครับสมกับเป็นคู่เอกในรายการ สุดยอดครับสุดยอด ไก่ป่ายังเดินเข้าหา โอ้แข้งซ้ายของโล่เงินนี่ เนียนนะครับ โอ้โห นี่ครับ ใกล้จะหมดยกแล้วนะครับ หมดยกที่สองครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับ หมดสองยกนะครับทางด้านโล่เงินตกเป็นรองถึง 5-2 2-1 5-2 นะครับก็ยังมีหนุ่มมังกะดี ครับคอยเทน คอยบอกนะครับ ส่วนทางด้าน ฝั่งแดงนะครับก็ยังมี เพชรมรกตแล้วก็แพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ คอยเทรนคอยดูแลนะครับ ต่อไปจะขึ้นยกที่3นะครับ ต่อไปขึ้นยกที่3นะครับ นี่ครับ โล่เงินฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายแดงนะครับไก่ป่าพอวิเศษยิม ครับ ยก3เริ่มขึ้นแล้วนะครับ กรรมการสับมือแล้ว ไก่ป่าเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับ อาศัยรูปร่างที่ใหญ่โต ไม่สนใจครับ เดินเบียดเดินบี้ นี่ครับ อาศัยรูปร่างใหญ่เด้งตีเด้งตีครับ โอ้โห ไก่ป่าไม่สนใจครับ อาศัยใหญ่ครับขอคอเด้งตีเด้งตีครับ โอ้โห เด้งตีครับ โล่เงินก็สู้เข่าปะปลาย ครับมีหมัดมีหมัดมีแข้ง โอ้โอ้ ไก่ป่าออกอาการเหมือนกันโดนเตะเจาะยางก็ออกอาการเหมือนกัน โดนเตะเจาะยางก็ออกอาการเหมือนกันครับ นี่ครับโอ้โห ตั้งหลักได้ก็คล้องคอตี เด้งตี นี่ครับชัดเจนนะครับ โอ้ย ไก่ป่าอาศัย รูปร่างที่ใหญ่โต นี่ ลองสามลอง บรรยากาศโอ้โห นี่โอ้โห นี่ ครับราคาบนล็อกตอนนี้ก็มี4151นี่ครับไก่ป่าไม่สนนะครับ เดินบทเดินเบียด ขยมเข้าอย่างเดียว ปลายยกที่3แล้วนะครับ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เสียงเจียวจ้าวบนล็อกนะครับ หมดยกที่3นะครับ ราคาบนล็อกนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห พี่ไก่ราคาเท่าไหร่แล้ว โอ้โหราคา11เลยนะครับ เนี่ยครับพี่ไก่สิทธิ์แก้วประพล บอกว่า11 10รอง นี่ครับบรรยากาศบนล็อก8รองครับ8รอง ฝ่ายแดงต่อนะครับไก่ป่าพอวิเศษยิมต่อนะครับ นี่ครับขนาด พักยกในการหมดยกที่3มานะครับ หนุ่มบางกะดีก็ยังขึ้นไป กำลังใจ ลูกศิษย์นะครับโล่เงินหนุ่มบางกะดีนะครับ ร้อง7รอง ครับร้อง7รองนะครับทีมงาน เอาละครับลองกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับ ส่วนฝ่ายแดงนะครับ ก็ยังมี เพชรมรกตแล้วก็ทีมงานนะครับแพรวพราว นี่ครับ เพชรมรกตเสื้อสีแดงนะครับกำลังเทรนไก่ป่าอยู่ที่มุม โอ้โห ครับต้องบอกว่าคึกคักมาก หมด4ยกแล้วนะครับ ราคาอยู่แดง 2-1 3-1นะครับ แดงต่อ 3-1นะครับ ก็เจียวจ้าวนะครับ นี่ครับราคาบนล็อกครับ รอง3รอง ฝ่ายแดงต่อนะครับ เฮียตีต่อนะครับเฮียตีต่อ 2-1 เฮียตีทีเด็ด99ต่อ 2-1มี 2-1 นะครับ 3-1 นะครับ
แม่สามรองในเว็บ
ขึ้นยกที่ 5 นะครับ ลอง 2 ลองครับ ลอง 2 ลองนะครับฝ่ายแดงต่อ 2-1 ปล่อยตัวยกที่ 5 นะครับ ยกสุดท้าย ไก่ป่าวิ่งเข้าหาเลยครับ ครับ ไก่ป่าวิ่งเข้าหา ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ต่างคนต่างมั่นใจแล้ว ไก่ป่าไม่เข้าปะทะแล้วครับ ไก่ป่าถีบ โอ้ โอ้ เอ้ย นี่นะครับ เจียวจ้าวแล้วครับเจียวจ้าวแล้วครับ เจียวจ้าวแล้วครับยกที่ 5เจียวจ้าวครับต่างคนต่างมั่นใจนะครับ นี่ครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็มั่นอกใจ แต่บนล็อกอยู่เหมือแดงนะครับ บนล็อกสีแดงนะครับ บนล็อกสีแดงนะครับบนล็อกสีแดง ครับ นี่ครับทีมงานก็โบกไม่เข้าแล้วครับฝ่ายแดง เหมือแดง ครับราคาเหมือแดงนะครับตอนนี้ ครับราคาเหมือแดงนะครับ ยกที่ 5นี่ครับราคาชี้แดงนะครับ ชี้แดงนะครับ ราคาบนล็อกสีแดงนะครับ บนล็อกสีแดงนะครับ ฝ่ายแดงก็มั่นอกมั่นใจ ฝ่ายน้ำเงินก็มั่นอกมั่นใจ แต่ถ้าว่าฝ่ายแดงนี่ ก็ที่ทำดีทำเยอะ ครับ ต้องบอกว่าสุดยอดครับมวยคู่นี้ต่อยกันมันจริงๆครับนี่ครับโล่เงินฝ่ายเงินไก่ป่าฝ่ายแดงครับเป็นไงน้องชาย
ก็น้องเขามาแข็งแรงครับเดินเกมเร็วด้วยครับ
แข็งแรงมาก ครับเราก็เตะเจาะยางอย่างเดียวเลยวันนี้
ไม่ ครับไม่มีโอกาสให้เราได้หายใจเลยครับ
ครับแล้วเป็นไงไก่ป่าโดนเตะเจาะยางนี่เจ็บไหม
เจ็บครับยกขายังไม่ขึ้นเลยครับ
โอ้แต่ก็เก็บอาการไว้อยู่
ครับ
ผลออกมาเสมอกันนี่พอใจไหมครับ
ครับไม่แพ้ก็
พอใจและโล่เงินนะครับ
ครับก็เกมกีฬาครับผมครับไม่ว่าจะผลออกมายังไงก็พี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
ครับ ครับพี่น้องกันเหมือนเดิมแต่ถ้าว่าวันนี้โอ้โห ต่อยกันโคตรมันเลยครับ ผลสุดท้ายชูเสมอครับกรรมการชูเสมอให้เอาสุดท้ายนี้อยากให้โล่เงินบอกคนอุบลหน่อย
ครับก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ให้กำลังใจครับก็เต็มที่แล้วครับโอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับ
ครับเอาไก่ป่าบอกคนเมืองขอนแก่นบ้านเราหน่อย
ครับวันนี้ผมก็ทำดีที่สุดแล้วครับไม่แพ้ก็ยังยิ้มได้ครับ
ครับสบายครับสบายครับให้กำลังใจทั้งคู่นะครับสุดยอดครับสมันเกอเสมอกัน